ในวันที่ 30 ธันวาคมปี 2022 The Glory ละครเรื่องใหม่ของซองเฮเคียว ออกอากาศไปทั่วโลก ละครล้างแค้นฟอร์มยักษ์ที่สะเทือนใจเรื่องนี้ ทันทีที่ออกอากาศก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมทั่วโลก เรียกได้ว่าเป็นละครเกาหลีใต้ที่ฮอตที่สุดในช่วงปีใหม่ ความเป็นจริงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ละครโทรทัศน์ที่ซองเฮเคียวแสดงล้วนได้รับความนิยมทุกเรื่อง ข่าวลือเรื่องชู้สาวระหว่างเธอกับนักแสดงนำชายในละครก็เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นจึงมีคนพูดเสมอว่าซองเฮเคียวแทบจะถ่ายละครเรื่องหนึ่งก็ตกหลุมรักคนคนหนึ่ง เมื่อหวนระลึกถึงประวัติความรักของซองเฮเคียวในระยะเวลาหลายปีมานี้ เมื่อตัดข่าวลือที่ไม่รู้ว่าจริงหรือหลอกออกไป เฉพาะความรักที่เจ้าตัวยอมรับ ก็มีถึง 3 เรื่องและน่าประทับใจกว่าละครที่เธอแสดงมากมาย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับความรักของซองเฮเคียวกับทุกๆคนกันนะคะ พูดถึงประวัติความรักของซองเฮเคียว ก็จะต้องพูดถึงครอบครัวเดิมของเธอ เพราะจะว่าไปแล้ว การเติบโตในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว มีอิทธิพลต่อมุมมองความรักของซองเฮเคียวในระดับหนึ่ง ซองเฮเคียวเกิดที่เมืองแทกูประเทศเกาหลีใต้ ในครอบครัวธรรมดาธรรมดา พ่อแม่ของเธอแต่งงานกันตั้งแต่อายุ 19 ปี ซองเฮเคียวเกิดหลังจากนั้น 2 ปี แต่เพราะตอนที่พ่อแม่แต่งงานกันยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอ ดังนั้นตอนที่ซองเฮเคียวยังเด็กมาก ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็พังทลายลง และได้หย่าร้างกันอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นซองเฮเคียวก็ใช้ชีวิตตามลำพังกับแม่ที่ขายเสื้อผ้า บางทีอาจเป็นเพราะเห็นความลำบากของแม่ที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นในระหว่างที่เติบโตขึ้นมา ซองเฮเคียวจึงมีนิสัยเป็นตัวของตัวเอง แตกต่างจากผู้หญิงในภาพยนตร์และละครเหล่านั้น ที่ทนรับความล้มเหลวไม่ได้ เธอไม่เคยถอยในยามที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ปี 1997 ซองเฮเคียวอายุเพียง 16 ปี ก็ได้แสดงละครซิทคอมเรื่องซุนพุงคลินิก ในบทนางรอง ในละครซิทคอมความยาว 682 ตอนนี้ ซองเฮเคียวซึ่งเป็นวัยรุ่นที่น่ารักมากๆ ก็ได้แฟนคลับกลุ่มแรกมา หลังจากละครซิทคอมเรื่องซุนพุงคลินิกถ่ายทำจบแล้ว เนื่องจากลีซากังนางเอกคนเดิมที่ได้กำหนดไว้ของละครเรื่อง Autumn in My Heart หรือรักนี้ชั่วนิรันดร์ ได้ปฏิเสธที่จะแสดงละครเรื่องนี้เนื่องจากจะไปศึกษาเพิ่มเติมที่ต่างประเทศ ดังนั้นหลังจากผู้กำกับยุนซอกโฮพิจารณาอยู่นานก็ตัดสินใจให้ซองเฮเคียวมารับบทนางเอก หลังจากนั้นซองเฮเคียวซึ่งอายุ 19 ปี อาศัยการแสดงที่ยอดเยี่ยมในเรื่อง Autumn in My Heart ก็ได้รับความนิยมไปทั่วเอเชีย เธอเข้าวงการเพียง 4 ปีเท่านั้น ก็กลายเป็นนักแสดงหญิงยอดนิยมของประเทศเกาหลีใต้แล้ว 10 กว่าปีต่อมา ขณะที่ซองเฮเคียวให้สัมภาษณ์ ยังพูดด้วยความซาบซึ้งใจว่า Autumn in My Heart เป็นผลงานที่มีส่วนที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเธอมากที่สุด หากไม่มีละครเรื่องนี้ก็ไม่มีวันมีตัวเองในวันนี้ คนโด่งดังแล้วข่าวลือเรื่องชู้สาวก็ตามมา เพราะใน Autumn in My Heart ซองเฮเคียวและซองซึงฮอนได้แสดงฝีมือการแสดงที่น่าประทับใจ นอกจอพวกเขาก็มีข่าวลือเรื่องชู้สาว มีผู้ชมบางส่วนที่อินกับละครมากเกินไป จนเชื่อมั่นว่าซองเฮเคียวและซองซึงฮอนควรจะอยู่ด้วยกัน เมื่อเผชิญกับข่าวลือเหล่านี้ ซองซึงฮอนนั้นตอบรับอย่างเปิดเผยว่าซองเฮเคียวนั้นตรงสเปคผมจริงๆ แต่ซองเฮเคียวนั้นได้อธิบายว่าทั้งสองฝ่ายเป็นเพียงเพื่อนกันตลอดมา ต่อมาก็เกิดเรื่องที่น่าสนใจขึ้น ซองซึงฮอนและซองยูริ เพื่อนสนิทของซองเฮเคียว เคยคบหากัน และปัจจุบันความสัมพันธ์ของซองเฮเคียว และซองยูริยังคงเหมือนเดิม และถือเป็นการพิสูจน์ทางอ้อมแล้วว่า ความสัมพันธ์ระหว่างซองเฮเคียวและซองซึงฮอนนั้น มีความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ใจมาโดยตลอด เพียงแต่ซองซึงฮอนและซองยูริที่มีความรักหวือหวาในตอนนั้น หลังจากนั้นครึ่งปีก็เลิกรากัน ตั้งแต่นั้นมาซองซึงฮอนก็ค่อยๆออกจากชีวิตของซองเฮเคียวอย่างช้าๆในปี 2003 ซองเฮเคียวในวัย 22 ปี ได้รับคำเชิญจากละครเรื่อง All In เพื่อให้เล่นบทพนักงานแจกไพ่ในบ่อนได้ดี ซองเฮเคียวฝึกภาษาญี่ปุ่นอย่างหนัก และการแสดงที่ละเอียดลึกซึ้ง ในที่สุดละครเรื่องนี้ไม่เพียงสร้างเรตติ้งการรับชมสูงกว่า 50% แต่ยังเป็นหนึ่งในผลงานที่เป็นตัวแทนของซองเฮเคียวได้ดีที่สุดอีกด้วย แต่สิ่งที่น่าจดจำยิ่งกว่านั้นก็คือ ในระหว่างการถ่ายทำละครเรื่องนี้ ซองเฮเคียวและพระเอกลีบยองฮุนที่อายุมากกว่าเธอ 12 ปี เกิดความรักจากในละครจนกลายเป็นคู่จริง หลังจากถ่ายทำละครจบแล้ว ซองเฮเคียวและลีบยองฮุน และทีมงานกองถ่ายละครไปเที่ยวพักผ่อนต่างประเทศด้วยกัน ระหว่างการเดินทาง ซองเฮเคียวและลีบยองฮุน หวานเหมือนคู่บ่าวสาวที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆ หลังจากกลับถึงเกาหลีใต้ เมื่อเผชิญกับการซักถามของนักข่าว ลีบยองฮุนก็ได้เปิดเผยถึงความรักของพวกเขา ชื่อเสียงและฐานะของทั้งสองต่างเรียกได้ว่า ดาราชั้นนำ ข่าวความรักที่เปิดเผยในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ ย่อมทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเผ็ดร้อนเป็นธรรมดา ในช่วงเวลาที่คบหากัน ลีบยองฮุนยังเคยกล่าวว่า ซองเฮเคียว คือผู้หญิงที่เขาต้องการจะแต่งงานด้วย นักข่าวยังได้ถ่ายภาพที่แม่ของซองเฮเคียวและลีบยองฮุนพบกันไว้ได้ด้วย ดังนั้นบรรดาผู้สื่อข่าวจึงเริ่มรายงานข่าวว่า ซองเฮเคียวและลีบยองฮุนกำลังจะแต่งงานกัน แต่สำหรับซองเฮเคียวที่กำลังรุ่งในหน้าที่การงาน ในเวลานั้นการแต่งงานในวัย 22 ปี เป็นเรื่องที่เธอไม่เคยคิดมาก่อน แต่ลีบยองฮุนที่อายุ 34 ปี และครอบครัวของเขาต่างหวังว่า ความรักครั้งนี้จะสามารถประสบผลโดยเร็ว เพราะมุมมองเรื่องการแต่งงานที่ต่างกัน ซองเฮเคียวและลีบยองฮุนที่รักกันมาก ก็มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันเป็นครั้งแรก ต่อมาเพื่อปลอบขวัญซองเฮเคียว ลีบยองฮุนได้มอบแหวนเพชรเม็ดใหญ่ เพื่อแสดงเจตจำนงของตัวเอง และสัญญาว่าจะสนับสนุนความก้าวหน้าในอาชีพของซองเฮเคียวตลอดไป และจะไม่ใช้การแต่งงานมาผูกมัดเธอ หลังจากความเข้าใจผิดของทั้งสองคนคลี่คลายลง เดือนกรกฎาคมปี 2004 ซองเฮเคียวได้รับบทละครเรื่อง Full House หรือสะดุดรักที่พักใจ และลีบยองฮุนก็เข้ากองถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Everybody Has Secrets ของชเวจีอู ในช่วงเวลานี้เอง ซองเฮเคียวและลีบยองฮุนก็เกิดวิกฤตการณ์ในความรักครั้งที่สองขึ้นอีก เพราะใน Full House ซองเฮเคียวและพระเอกชองจีฮุนหรือเรน มีฉากจูบมากเกินไป นักข่าวที่เฝ้าอยู่ในกองถ่ายละครทุกวัน ต่างก็รายงานข่าวอย่างเกินจริงมาก มีการซุบซิบและข่าวลือเช่น ซองเฮเคียวอินกับฉากจูบมากเกินไป ดูคล้ายกับว่าจะทำให้ความสัมพันธ์กับลีบยองฮุนมีปัญหาเป็นต้น และละครดราม่าสะเทือนอารมณ์ระหว่างลีบยองฮุนและชเวจีอู ก็กลายเป็นเนื้อหาข่าวที่นักข่าวแข่งกันรายงาน สรุปแล้ว ความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน และอิทธิพลของสภาพแวดล้อมภายนอก ซองเฮเคียวและลีบยองฮุนจึงได้ประกาศแยกทางกัน ในขณะที่งานของทั้งสองฝ่ายยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หลังประกาศแยกทางกัน ซองเฮเคียวไม่ออกจากบ้านเลย ส่วนลีบยองฮุนก็หลบไปต่างประเทศเพื่อคลายความโศกเศร้าของความรักครั้งนี้ จะว่าไปแล้ว ซองเฮเคียวและลีบยองฮุนต่างทิ้งแต่ด้านที่ดีที่สุดของกันและกัน ไว้ในชีวิตของอีกฝ่าย ตอนที่พวกเขาอยู่ด้วยกันต่างก็มีความสุขมาก เมื่อแยกทางกันแล้วก็ออมชอมกัน หลังจากแยกทางกัน 5 ปี พวกเขายังร่วมงานศพของเพื่อนสนิทจางจินยองร่วมกัน หลังจากประกาศเลิกกับลีบยองฮุนอย่างเป็นทางการ ชองจีฮุนผู้รู้วิธีเอาใจคนอย่างยิ่ง ก็ก้าวเข้าสู่โลกแห่งความรักของซองเฮเคียว พวกเขาผูกพันกันจากละครเรื่อง Full House เพราะครึ่งหลังของการถ่ายทำละครเรื่องนี้ ซองเฮเคียวก็ได้ประกาศแยกทางกับแฟนหนุ่มลีบยองฮุน และชองจีฮุน ซึ่งเป็นพระเอกในละคร ก็พยายามทำทุกวิถีทาง ที่จะทำให้ซองเฮเคียวมีความสุขในกองถ่าย ประกอบกับในละคร พวกเขายังเล่นเป็นคู่รักกัน ดังนั้นในเวลาไม่นาน ซองเฮเคียวและชองจีฮุน ก็มีข่าวมีความรู้สึกดีๆต่อกัน คู่รักในละครกลายเป็นคู่จริง แพร่กระจายออกมา ซองเฮเคียวและชองจีฮุน สวมแหวนคู่รักเข้าร่วมงาน 2004 KBS Drama Award รางวัลทางด้านฝีมือการแสดงของ KBS คืนนั้น พวกเขาไม่เพียงต่างได้รับรางวัลนักแสดงนำชายและหญิงยอดเยี่ยม และยังเป็นคู่รักที่เหมาะสมที่สุดแห่งปี ที่ผู้ชมโหวตให้ ในระหว่างการกล่าวถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัล ซองเฮเคียวและชองจีฮุน ยังได้ร่วมกันร้องเพลงคลาสสิกหมี3ตัว ตามคำเรียกร้องของพิธีกรอีกด้วย และชองจีฮุนยังได้พูดในพิธีมอบรางวัลว่า ชอบผู้หญิงตัวเล็กที่แขนและท้องมีเนื้อ ทันทีที่พูดจบ ความชื่นชอบที่ชองจีฮุนมีต่อซองเฮเคียว นับว่าชัดเจนที่สุดแล้ว และต่อมาขณะที่ซองเฮเคียวถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องฮวางจินอี ชองจีฮุนไม่เพียงให้กำลังใจซองเฮเคียวอย่างเปิดเผยหลายครั้ง แต่ยังได้นำของกินไปเยี่ยมเยียนฝ่ายหญิงที่กองถ่ายโดยเฉพาะ ในช่วงเวลาว่างจากคอนเสิร์ตอีกด้วย ปี 2007 หลังจากที่จีนได้นำเข้าละครเรื่อง Full House ในฐานะนักแสดง ซองเฮเคียวและชองจีฮุน ยังได้จัดงานแฟนมิทติ้ง ในช่วงสุดท้ายของงานแฟนมิทติ้ง ชองจีฮุน ผู้ไม่เคยพูดถึงความรู้สึก ได้แสดงออกอย่างไม่ค่อยได้เห็นว่า หวังว่าจะได้แต่งงานโดยเร็วที่สุด เจ้าสาวสวยเหมือนซองเฮเคียวก็พอ ส่วนซองเฮเคียวนั้นเพียงแค่ยิ้มไม่ได้พูดอะไร แต่ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังของปี 2007 ซองเฮเคียวและชองจีฮุนก็พบกันน้อยลงทุกที ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเขา อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นชองจีฮุนค่อยๆหายไปจากชีวิตของซองเฮเคียว หลายปีต่อมา ชองจีฮุนได้แต่งงานกับคิมแทฮี อีกหนึ่งสาวงามของเกาหลีใต้ ตอนนี้เป็นพ่อของลูก2คน และต่อมาซองเฮเคียวก็ใช้ชีวิตที่อิสระเสรีในแวดวงบันเทิงเล็กๆของเกาหลีใต้ ในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นคนแปลกหน้าที่คุ้นเคยที่สุด หลังจากที่ไม่ได้ไปมาหาสู่กับชองจีฮุนแล้ว ซองเฮเคียวก็ได้รับบทละครโรแมนติกเรื่อง Worlds Within รักนี้ไม่ต้องมีบท หลังจากที่กองละครประกาศว่า พระเอกและนางเอกของละครเรื่องนี้ คือฮยอนบินและซองเฮเคียวแล้ว ละครเรื่องนี้ก็กลายเป็นละครที่ชาวเกาหลีใต้รอคอยมากที่สุดเรื่องหนึ่ง หลังจาก Worlds Within รักนี้ไม่ต้องมีบทออกอากาศ เพราะการเปิดเรื่องที่แตกต่างจากละครโรแมนติกของเกาหลีใต้ ซึ่งชวนฝันและโรแมนติกที่ผ่านมา ดังนั้นเรตติ้งของละครเรื่องนี้จึงต่ำตลอด แม้ว่าจะมีความนิยมในตัวของฮยอนบินและซองเฮเคียว แต่ก็ไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากนัก แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วละครเรื่องนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในระหว่างการถ่ายทำฮยอนบินและซองเฮเคียวนั้นหวานกันมาก ในระหว่างการให้สัมภาษณ์ฮยอนบินชมเชยซองเฮเคียวต่อหน้ากล้อง ได้เห็นซองเฮเคียวถ่ายละครทุกวัน เป็นเรื่องที่มีความสุขที่สุด และซองเฮเคียวก็ได้กล่าวไว้เช่นกันว่าฮยอนบินคนที่ควรค่าแก่การเคารพ ขณะเดียวกันก็เป็นนักแสดงที่ดีที่สามารถทำให้คนมีความสุข เพียงแต่ระหว่างการถ่ายทำพวกเขายังเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น อย่างมากที่สุดก็แค่เคยมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน พวกเขายอมรับความสัมพันธ์กันจริงๆ ประมาณเดือนมิถุนายนปี 2009 หลังจากถ่ายทำละครจบ ในเวลาไม่กี่เดือน ทั้งฮยอนบินและซองเฮเคียว ต่างก็รู้ใจของตัวเอง สิ่งที่พวกเขาชอบ คือคนในชีวิตจริงคนนั้น แต่ไม่ใช่ตัวละครในละคร ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มต้นจากเพื่อนกลายเป็นคู่รัก หลังจากคบหากัน ฮยอนบินและซองเฮเคียว ชอบเดทกันที่ร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ชองนำดง บางครั้งพวกเขาก็ขับรถเที่ยวกันเอง ในตอนนั้น นักข่าวถ่ายภาพฮยอนบินและซองเฮเคียวขับรถเที่ยว และภาพการพักผ่อนริมแม่น้ำไว้ได้ และเป็นเพราะภาพถ่ายถูกเปิดเผย ดังนั้น เดือนสิงหาคมปี 2009 ต้นสังกัดของฮยอนบินและซองเฮเคียว ต่างก็ออกมายอมรับความจริงเกี่ยวกับความรักของพวกเขา แต่ทว่าก็เหมือนกับความสัมพันธ์ที่เปิดเผยส่วนมาก ล้วนไม่สามารถเดินจนสุดทาง คู่รักที่ถูกขนานนามว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันที่สุดของเกาหลีใต้อย่างพวกเขา สุดท้ายก็แยกทางกันเช่นกัน หากต้องการถามหาสาเหตุสำคัญที่สุดที่ทำให้พวกเขาเลิกกันคืออะไร อาจจะเป็นเพราะตารางงานที่ยุ่ง ในระยะเวลา 3 ปี ที่พวกเขาเปิดเผยความสัมพันธ์ ฮยอนบินถ่ายละครโทรทัศน์ 2 เรื่อง และภาพยนตร์ 2 เรื่อง ในจำนวนนั้น ละครเรื่องเสกฉันให้เป็นเธอ หรือ Secret Garden ได้รับความนิยมไปทั่วเอเชีย ส่วนซองเฮเคียวนั้น ถ่ายภาพยนตร์ในเกาหลีใต้ 3 เรื่อง และยังไปถ่ายภาพยนตร์เรื่อง ยอดปรมาจารย์ยิปมันที่ประเทศจีนด้วย ประกอบกับการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ รถโชว์และกิจกรรมต่างๆในต่างประเทศ เวลาพบกันของพวกเขาน้อยมาก ดังนั้นการแยกทางกันที่เป็นเวลานาน ประกอบกับได้รับผลกระทบจากข่าวลือเรื่องชู้สาว ระหว่างฮยอนบินกับฮาจีวอน นางเอกละครเรื่องเสกฉันให้เป็นเธอ ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาจึงจืดจางลงทุกวัน ต่อมาก่อนที่ฮยอนบินจะเข้ากรมทหาร พวกเขาก็เปิดเผยข่าวแยกทางกัน เรื่องนี้ทำให้แฟนคลับจำนวนมากรับไม่ได้ ความคิดเห็นเชิงลบที่มีต่อซองเฮเคียวก็เริ่มเพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม หลังจากนี้ฮยอนบินและซองเฮเคียวก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย จนถึงปี 2022 ฮยอนบินและซอนเยจินแต่งงานกัน พร้อมส่งเอกสารประกาศเรื่องการตั้งครรภ์อย่างเป็นทางการ ซองเฮเคียวจึงนับว่าเป็นคนผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาอย่างแท้จริง ในขณะที่ฮยอนบินมีข่าวลือกับฮาจีวอน ซองเฮเคียวกับนักแสดงคังดงวอนก็มีข่าวลือออกมาเช่นเดียวกัน ซองเฮเคียวและคังดงวอนรู้จักกันเพราะการถ่ายภาพยนตร์เรื่องคามิเลีย รักแรก รักเธอ รักสุดท้าย หลังจากภาพยนตร์เรื่องนี้ คังดงวอนก็ได้เข้าร่วมสังกัด UAA Entertainment ต้นสังกัดของซองเฮเคียว ขณะนั้นบริษัทนี้มีศิลปินแค่2คน หลังจากนั้นซองเฮเคียวและคังดงวอนก็ถูกถ่ายภาพขณะไปดูหนังด้วยกันไว้ได้ ติดต่อกันถึง3ครั้ง ก่อนหน้านี้ซองเฮเคียวไม่เคยถูกถ่ายภาพได้ ขณะที่มีกิจกรรมที่ใกล้ชิดเป็นส่วนตัวเช่นนี้ กับศิลปินชายคนไหนมาก่อน ต่อมาซองเฮเคียวไปทำงานต่างประเทศ มีคนถ่ายภาพคังดงวอนปรากฏตัวในสถานที่ที่ถ่ายทำด้วย ต่อมาต้นสังกัดได้ชี้แจงว่าคังดงวอนอยู่ต่างประเทศและมีงานเช่นกัน จึงทำให้เกิดความบังเอิญเช่นนี้ ขณะที่ข่าวลือแพร่กระจายออกไปอย่างรุนแรงที่สุด ซองเฮเคียวและคังดงวอนก็ร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่อง My Brilliant Life อีกครั้ง แต่ในช่วงโปรโมทภาพยนตร์ ซองเฮเคียวกล่าวว่ากับคังดงวอนเป็นเพียงแค่เพื่อนที่ดีเท่านั้น ระหว่างพวกเขาไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบคนรักเลย สิ่งที่ทำซองเฮเคียวไม่คาดคิดก็คือ ภาพยนตร์ยังไม่ได้ออกอากาศ เธอกลับมีข่าวลือในด้านลบ จากการสำรวจ ซองเฮเคียว เลี่ยงภาษีมูลค่า 255,700 ล้านวอน ประมาณ 6,600 ล้านบาท หลังจากนั้น ซองเฮเคียวก็ได้ออกมาขอโทษต่อสาธารณชน และชดเชยเงินที่ค้างชำระและค่าปรับทั้งหมด แต่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ความนิยมของประชาชนที่มีต่อซองเฮเคียวก็ลดลงเป็นแนวดิ่ง ต่อมาภาพยนตร์ออกฉาย เพราะสาเหตุจากตัวเอง ซองเฮเคียวจึงขอโทษคังดงวอนอย่างเปิดเผย หลังหมดสัญญา คังดงวอนได้ลาออกจาก UAA Entertainment เขาและซองเฮเคียวก็ค่อยๆขาดการติดต่อกันไป ในช่วงเวลาหลายปีที่มีข่าวลือกับคังดงวอน ซองเฮเคียวยังมีข่าวลือกับโจอินซอง ในช่วงเวลาสั้นๆ ปี 2012 ซองเฮเคียวและโจอินซอง ร่วมถ่ายละครโทรทัศน์เรื่อง That Winter the Wind Blows สายลมรักในฤดูหนาว ในเวลานั้นบรรดานักข่าวก็เริ่มเผยแพร่ข่าวว่า ทั้งสองตกหลุมรักกันเพราะละคร กระทั่งยังมีนักข่าวบางคนถึงกับสร้างข่าวซุบซิบขึ้นว่า ซองเฮเคียวเป็นฝ่ายขอโจอินซองเดทเอง เมื่อเผชิญกับข่าวลือเหล่านี้ ซองเฮเคียวอธิบายว่า หากรายงานข่าวเหล่านั้นเป็นความจริงทั้งหมด ถ้าเช่นนั้นฉันก็คงจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว ส่วนโจอินซองนั้น ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่มีการติดต่อเป็นการส่วนตัวกับซองเฮเคียว และพูดว่าซองเฮเคียวคือนักแสดงที่ร่วมงานง่ายมากๆ รายงานข่าวที่ไม่ดีเหล่านี้จะเป็นการทำลายอาชีพนักแสดงของซองเฮเคียว เขาหวังว่าถ้าหากต่อไป นักข่าวทุกคนเขียนเรื่องที่ไม่เป็นความจริงแบบนี้ ก็ขอให้เขียนว่าเขาเป็นฝ่ายติดต่อซองเฮเคียวเอง เพราะนักแสดงชายจะไม่ค่อยถูกประณามง่ายๆ สุดท้ายโจอินซองยอมรับว่าตนเองมีคนที่คบอยู่แล้ว แฟนสาวก็คือคิมมินฮี ซึ่งเป็นนักแสดงเช่นกัน เช่นนี้ ซองเฮเคียวและโจอินซองจึงเคลียร์ความสัมพันธ์ได้สำเร็จ ปี 2015 ซองเฮเคียวได้รับเชิญให้ร่วมงานละครเรื่องชีวิตเพื่อชาติ รักนี้เพื่อเธอ หรือ Descendants of the Sun เพราะมีนักเขียนบทเหรียญทอง คิมอึนซุก และสุดยอดผู้กำกับ อีอึงบกเข้าร่วม ดังนั้น ซองเฮเคียวจึงตกลงรับแสดงอย่างรวดเร็ว แต่ทางด้านพระเอกนั้นยังไม่มีตัวเลือกที่ดีเลย ทางผู้กำกับได้เคยติดต่อวอนบิน ฮาจองอู คิมอูบิน ตามลำดับ แต่ด้วยเหตุผลต่างๆ พวกเขาต่างปฏิเสธที่จะเข้าร่วม สุดท้าย ผู้กำกับได้เลือกซงจุงกิที่เพิ่งปลดประจำการ ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ ได้รับความนิยมทั่วเอเชีย เพราะความสำเร็จของละครเรื่องนี้ อาชีพของซองเฮเคียวก็กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง ส่วนซงจุงกิก็ยิ่งกลายเป็นดาราชายยอดนิยมของเกาหลีใต้ในขณะนั้น แต่เมื่อเทียบกับความสำเร็จในเส้นทางอาชีพแล้ว สิ่งที่กลายเป็นที่สนใจมากก็ยังคงเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างซองเฮเคียวกับซงจุงกิ ตอนที่ยังไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ พวกเขาก็มีรายละเอียดมากมายปรากฏออกมา ปี 2015 ในพิธีมอบรางวัลของสถานีโทรทัศน์ KBS ซงจุงกิและซองเฮเคียวเดินพรมแดงด้วยกัน ในคืนนั้น ซงจุงกิสวมสูทสีดำ และซองเฮเคียวในชุดเดรสยาวสีขาว ถูกแฟนคลับมองว่าเป็นการร่วมเฟรมของเจ้าสาวและเจ้าบ่าว ในปี 2016 จนถึงช่วงครึ่งปีแรกของปี 2017 หลายครั้งที่ซงจุงกิร่วมกิจกรรมในประเทศจีน ซองเฮเคียวก็จะมาเป็นแขกเซอร์ไพรส์ หลังจากนั้น ซองเฮเคียวและซงจุงกิก็ยังถูกถ่ายภาพการพักผ่อนที่เกาะบาหลี และพักที่โรงแรมเดียวกันไว้ได้ และเป็นเพราะการถ่ายภาพชุดนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน ซองเฮเคียวและซองจุงกิจึงประกาศความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ แต่ทันทีที่พวกเขาประกาศความสัมพันธ์ ก็เป็นการประกาศข่าวว่ากำลังจะแต่งงานกัน วันที่ 31 ตุลาคม ปี 2017 ซงจุงกิและซองเฮเคียวได้จัดงานแต่งงานแบบส่วนตัวที่โรงแรม The Chula Seoul ในงานแต่งงานของพวกเขา โจอินซองที่เคยเป็นแฟนตามข่าวลือของซองเฮเคียว ก็ได้รับเข้าร่วมงานด้วยเช่นกัน นี่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ใจระหว่างพวกเขาอีกครั้ง ความสัมพันธ์นั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่การแยกทางกันเร็วยิ่งกว่า หลังจากแต่งงานกันได้1 ปีครึ่ง ซงจุงกิและซองเฮเคียวก็ประกาศหย่ากันอย่างกระทันหัน ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงในการหย่าร้างของพวกเขาว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่มองจากท่าทีของทั้งคู่แล้ว ซงจุงกิทุบเรือนหอทิ้ง ซองเฮเคียวไปต่างประเทศ ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ไปมาหาสู่กันอีกต่อไป จากจุดนี้พอจะคาดคะเนได้ว่า พวกเขาต้องมีเรื่องราวไม่ค่อยสบายใจ ความจริงเกี่ยวกับการหย่าร้างของพวกเขา ก็กลายเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลายของวงการบันเทิง หลายปีที่ผ่านมา แฟนที่ได้รับการยอมรับจากซองเฮเคียวเอง ก็คือลีบยองฮุน ฮยอนบิน และซงจุงกี3คน อาจเป็นเพราะสาเหตุจากครอบครัวของซองเฮเคียวทำให้เธอมีบุคลิกที่แข็งแกร่ง ในด้านความรักอาจมีความปรารถนาที่จะเป็นฝ่ายควบคุม หรือนี่อาจเป็นสิ่งที่ลิขิตแล้วว่า เธออาจจะประสบความสำเร็จในด้านความรักยากสักนิด สำหรับซองเฮเคียวในปัจจุบัน พวกเราไม่รู้ว่าเธอจะยังคงรอคอยความรักอีกหรือไม่ แต่เมื่อพิจารณาจากชีวิตในปัจจุบันของเธอแล้ว ไม่มีความรักก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีชีวิตที่ดีไม่ได้ เอาละค่ะ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ คุณชื่นชอบซองเฮเคียวหรือไม่ คุณชอบละครเรื่องไหนของเธอ และบทบาทไหน สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปของเรา โปรดช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ